สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อ่ะดอกไม้ตกซ้ำ <laughs> ปักอยู่ดีเพิ่นตกเด้อค่ะดอกไม้ก็ได้ ตกก็ปักใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮามาเป็นคลิปกินกาแฟม่วนๆนำกันเนาะ มาค่ะเอ้ยก็เอ็ดเล่นๆนะจ้ะเด้อม่วนๆอันสบายดีกันหมดทุกคนบ่ค่ะอันเพื่อนๆกะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนเนาะตื่นเช้ามาก็มาพ้อมานั่งกินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะพาเอ็ดม่วนๆเนาะค่ะเนาะปักดอกไม้ก็ ตกลงซะก็ตกลงก็ไม่เป็นไรค่ะปักใหม่แม่นบ่ เพิ่นบ่อยากอยู่ปานใดค่ะมื้อนี้เพิ่นเป็นอัน หลายเทื่อปกติถ้าปักแล้วมันเพิ่นสิหยุดซิเนี่ยค่ะสิอยู่จับอันนี้เพิ่นไหลลง สงสัยอัน นอนยังบ่ตื่นน้อยว่าเนาะ <laughs> ก็เป็นบางมื้อเด้อค่ะปักดอกไม้นี่ก็ลางเทื่อก็ เสียบเข้าไปเนาะเสียบเข้าไปแล้วก็แล้วเลยเนาะค่ะเนาะก็จนถ่ายคลิปจนได้ถอดมันออก บัดลางมื้อก็อันปักซะเลยก็บ่ดีเด้อค่ะดอกไม้ก็ได้ เป็นตามอันอันนั้นเนาะค่ะ ตามใจฉันบ่ค่ะ อ่ะขึ้นแบบนี้เลยบ่นี่ค่ะเนาะแม่นบ่นี่นี่ ตามใจฉันก็ คนหากินกาแฟเพิ่นอยากปักดอกไม้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อยากปักดอกไม้อยากเฮออันกระจิบกระจับสิเนี่ยค่ะมาค่ะตามสไตล์เอ้ย Tuta เด้อจ้า เว้าภาษาญ้อให้ฟังนำเนาะค่ะเนาะมา ฟังเสียงเปิดหม้อกาแฟซะก่อนถ้วยกาแฟกับหม้อกาแฟก็รินเลยค่ะ เทเลยนะจ๊ะเด้อ หอมหอมค่ะ มาอันดับแรกก็ พามาหูบกาแฟซะก่อนเด้อจ้ะเด้อ เสียงหูบกาแฟก็จะแม่นคักเนาะค่ะเนาะได้การแม่นบ่ โอ้ย มีแฮงมีแฮงค่ะ กาแฟดำวันใหม่กับเอ้ย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ หอมๆซะ บัดนี้ก็ค่อยจิบไปค่ะหาเรื่องมาคุยก่อนเด้อหาเรื่องมาเม้าท์มอยก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขยับเข้ามาก่อนนะคะจะพันไกลกันโพดกับพันอันกะไหลเนาะค่ะเนาะ เว้าพันพอเป็นเสียงอ่อมๆนี่คนก็บ่อยากเบิ่งเด้อเนาะค่ะเนาะ ว่าจักลาวเว้าเตอเพราะว่าอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่ เปิดเสียงอัน เปิดเสียงก็จนสุดแล้วเด้อค่ะเอ้ยเอ้ยบ่ได้ใช้ไมค์เด้อค่ะเด้อเอ้ยเอ้ยบอกว่าเอ้ยเอ้ยใช้กล้อง มือถืออย่างเดียวค่ะเอ้ยบ่ได้มีแต่เลยมาพ่วงมาแต่ มือถือแล้วก็ขาตั้งแค่นั้นค่ะที่เอ้ยใช้ แต่ถ้าผู้เหลือเพิ่นใช้ไมค์เพิ่นก็เสียงดังฟังชัดเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องเว้าเสียงดังฟังชัดเหมือนกันแม่นบ่ เอ้ยบ่ได้ใช้เพราะว่าเอ้ยอัน ขี้คร้านค่ะเว้าตรงๆขี้คร้านพ่วงหลายอัน ก็คือจับมือถือปั๊บก็คือมันถ่ายได้เลยสินะคะ เพราะว่าสงสัยมันน่ะเป็นความเคยชินของเอ้ยนั่นล่ะเพราะว่าเรา ทำตั้งแต่เริ่มต้นเราทำแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเริ่มต้นเราอัน ลางคนมันก็อันแบบ ใช้อันใช้ไมค์อันเว้าเนาะค่ะเนาะเสียบอันไมค์เสื้อก็เสียงดังก็ บ่จำเป็นจะต้องอันอยู่เกอจอก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอยก็คิดว่ามันโทรศัพท์เอยก็ได้การค่ะเพราะว่าเสียงเพิ่นก็ เสียงเพิ่นก็เฮออันเฮอเสียงสูงอยู่เว้นแต่ว่าเอยสิลืมเปิดเสียงเด้อจ้ะเด้อ มีเด้อค่ะ ที่ใช้ให้ฟังนี่อันนั้นเด้อหัน ถ่ายหมดคลิปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ลงเรียบร้อยแล้วก็มามามาอัน มานะเปิดนะลบเพิ่นออกสินะคะบัดนี้มาเปิดฟังนี่เสียงพออ้อมๆนี่ล่ะก็มันรี่ขึ้นเอ้าบ่ได้เปิดเสียงแต่ว่าลงไปแล้วลงคลิปไปแล้วคนเข้ามาทัก สองสาม คนก็เลยปล่อยเลยค่ะมีหลายคลิปของเขาเอยตุ๊กตาเนี่ย ก็เลยปล่อยอันปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยอ่ะก็เลยเห็นแต่เสียงอันเห็นแต่อันปากเอยอัน เว้านี่แหละค่ะคิดนำเจอลางเทื่อก็เลยอ๋อลบทิ่มดีบ่ลบทิ่มดีเพิ่นน่ะลบทิ่มดีคนมันเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาทักแล้วเนาะเพื่อนๆเพิ่นเข้ามาทักแล้วก็เลย ก็เลยอันปล่อยต่อ บ่อยู่เด้อค่ะนี่ดอกไม้นี่ แสดงว่าผมลื่นเนาะค่ะเนาะเอ้ยทาน้ำมัน อ่ะได้การค่ะ เว้าเรื่องอันใช้มาอันใช้ไมค์อันนำมือถือเนาะค่ะเนาะก็ก็ดีคือกันเด้อค่ะที่เข้าไปเบิ่งพันเฮอเคล็ดลับเนาะค่ะเนาะเพื่อนพันลางคนพันอันหมู่ผู้พันเอ็ดอันบอกเคล็ดลับก็เข้าไปก็ดีค่ะก็คักไปเบิ่งพันก็เออได้การเนาะค่ะแต่ว่าความที่ว่าเอยบ่ชินเนาะค่ะเนาะเอยลูกตาบ่ชินอันคือว่าใช้แต่มือถืออย่างเดียวซี้นะคะก็คิดอยู่เด้อค่ะโอ้อันเสื้อใหม่ดีว่าซิเหรอก็คิดไปคิดมาก็เลยบ่ค่ะบ่เพราะว่าตัวผู้เจ้าว่าเป็นคนขี้ลืมอยู่ลางเทื่อบ่ได้เสียบก็มีขนาดมือถืออันเสียงบ่เปิดก็ยังอันนั้นเนาะค่ะเนาะมันเป็นที่ตัวตัวตัวเองว่างั้นเถอะปะบ่ได้ต้องบ่ได้โทษเพิ่นเด้อค่ะมันเป็นที่ตัวเอยเองลางเทื่อเพิ่นขี้ลืมซี้ค่ะขี้ลืมแล้วเพิ่นลางเทื่อลงอันลงไปรอบนึงแล้วยังมากดลงอีกก็มีเด้อค่ะ <laughs> กดลงอีกหั้นต้องได้ไปลบออกค่ะลางเทื่อก็ลบออกลางเทื่อก็เพิ่นอันเพื่อนๆมันเข้ามาทักแล้วเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็โอ้ลบก็ต้องได้ลบค่ะบางเทื่อถ้ามันซ้ำกันก็เอยก็บ่อยากให้มันซ้ำเนาะค่ะเนาะก็ต้องได้ลบทิ่มก็มีค่ะเป็นแต่ว่าบ่เยอะค่ะก็พยายามสิเบิ่งตัวผู้เจ้าว่าเออคลิปนี้ลงแล้วก็จดไว้ซี้นะค่ะจดไว้เพราะว่าลางเทื่อเอยลงคลิปมันติดๆกันหลายคลิปเนาะค่ะมันเป็นสไตล์ของเอยลางเทื่อเอยเอยไปหั้นไปนี่เอยอัดคลิปช็อตคลิปเตอน้อยๆอันสั้นๆแบบอันกระวิบกระวาบตามภาษาเอยตามสไตล์เอยเนาะค่ะเนาะเอยก็มาลงลางเทื่อก็ลืมเด้อค่ะก็ก็ต้องได้จดค่ะลางเทื่อก็จดแล้วก็มาอันนั่งอันลบออก <laughs> ลางเทื่อแฟนมันก็แซวว่าโธ่ <laughs> เพิ่นว่าโตก็อันเป็นเอาโพดเนาะเพิ่นว่าหั้นส่ำนี้ก็ได้จดนะเพิ่นว่าลางเทื่อก็จดเด้อค่ะเอยก็ได้เพราะเอยก็บอกว่าจดลางเทื่อมันลืมเดะล่ะเพราะว่าอันลางเทื่ออันอัดนาทีแล้วมันวินาทีเลยแล้วมันไปซ้ำๆกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นอีกคลิปหนึ่งก็มีค่ะแต่ว่านาทีซ้ำกันเฮาบ่คิดว่าเอ้าคลิปนี้เฮาลงไปนาทีอันวินาทีนี้สินี่นะคะลางเทื่อมันพันพอดีมาเหมาะกับเวลาเดียวกันเนาะค่ะเนาะอันอันเลขที่พันที่เฮากดอัดซิเนี่ยค่ะก็มีคือกันก็มีหมดค่ะเอยหั้นแต่ว่าเอยก็ค่อยๆทำไปก็ม่วนตามประสาเอยอันนี้แสดงว่าบ่มีเรื่องเว้าเนาะค่ะเนาะก็เลยหาอันเว้าสิ่งใกล้ตัวที่มันเกิดขึ้นกับตัวผู้เจ้าค่อนข้างจะบ่อยเด้อค่ะเด้อแบบมันบ่บ่ประจำวันนะคะแต่ว่าดูอยู่ <laughs> ดูอยู่นี่ก็คือบ่อยๆเด้อค่ะภาษาญ้อเพราะว่าดูอยู่นี่ก็คืออันภาษาภาคกลางก็ว่าบ่อยๆเนาะค่ะเนาะอันนี้เพราะว่าจะเนาะเพราะว่าเราเว้าแต่เลอเอยอันนี้เพราะว่ามีคือกันกำลังคนมันก็พันพันก็นานลักค่ะอันเพื่อนอันมันเข้ากดมาหา เพิ่นว่าหันจักเจ้าเว้าตะเหลือแต่ข้อยก็เบิ่งเฮออันเด้อเพิ่นว่าได้ยินแต่ว่าสวัสดีก็คือจบเพิ่นว่าเอ้ยก็คิดอยากหัวเด้อค่ะเพิ่นบ่เข้าใจภาษาเอ้ยเว้าซั้นน่ะค่ะก็เลยคิดว่าเออก็ยังดีค่ะ บ่เข้าใจแต่ว่าอันเบิ่งแต่เห็นแต่ปากอันแวบไปแวบมาแล้วเห็นแต่ยกถ้วยกาแฟเพิ่นก็เลยคิดว่าเออมันก็มาเป็นคลิปกาแฟกินกาแฟเนาะค่ะเนาะกินกาแฟกับปักดอกไม้เบิ่งก็ต้องหัน สามสี่ เทื่อแล้วค่ะเริ่มต้นสองก็ต้องลงด้วยสองเนาะค่ะเนาะก็เฮาไปเริ่มต้นสองมาลงด้วยหนึ่งเฮาก็บ่ทำเนาะค่ะเนาะนี่เริ่มต้นสองปักสองก็ลงก็ต้องลงสองเนาะค่ะเนาะอ่ะอยู่เด้อค่ะจักเอ่ยเว้าตื่นเนาะค่ะนะมื้อนี้เนาะกินกาแฟอันแต่ว่าอะอากาศค่ะเบิ่งอากาศข้างนอกอันนี้ก็เปิดไฟแล้วเด้อค่ะเป็นสลัวๆอยู่กรมอุตุเพราะว่ามื้อนี้น่ะมีอากาศดีเพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายเพราะว่าอาทิตย์ที่น่ะฮอดนี้สิมีแต่อันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศสิลดลงแดดมันบ่มีซะเด้อค่ะมื้อนี้เอ้ยก็นึกว่าอันแฟนเอ้ยก็ว่าคือกันก็เพราะว่าเอ้าคือว่าเป็นอากาศดีอันตื่นขึ้นมาอันเปิดอันผ่านม่านเบิ่งเพราะว่ามีแต่อันเป็นสีม่วงอันมัวๆใช่ค่ะมันเป็นสลึมสลือสงสัยก็คงจะเป็นช่วงจักบ่ายๆจะหน่อยล่ะพุ่นเอ้ยว่าเพราะว่าอันนี้มันยังเช้าอยู่แต่ก็ปกติเมื่อวานนี้เพิ่นตื่นเช้ามาเพิ่นเป็นแดดสดใสค่ะอบอุ่นก็ยังได้ถึงหนาวก็ยังได้ออกไปนั่งข้างนอกด้วยค่ะตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดองศาเซลเซียสที่ว่ากรมอุตุเพิ่นบอกแต่ว่าแดดยังบ่ออกค่ะแดดพอเป็นสลืออยู่เป็นเป็นอากาศโรแมนติกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะเออก็อยู่นำเนอเฮือนเนาะค่ะยังบ่ได้ออกคิดว่ามื้อนี้ถ้าว่าแดดออกอันเพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้อันมันเป็นอันมื้อสุดท้ายของว่าที่แดดพัดอันอุณหภูมิน่ะสูงสิค่ะแล้วแล้วมันสิมีติดๆกันมาจักอาทิตย์นึงต่ออาทิตย์หน้านี่สิเป็นอันอากาศลดอากาศลดแล้วก็ลมเย็นเนาะค่ะเนาะหนาวลางเทื่อก็สิมีหิมะเปียกเด้อค่ะมันเป็นแบบนี้เด้อค่ะอากาศทางเมืองเอยอยู่นี่เดี๋ยวถ้าดีก็สดชื่นก็คือคืออาทิตย์นี้เนาะค่ะเนาะก็ได้พานั่งอยู่นำสวนได้เอ็ดหั้นเอ็ดนี้กระจุกกระจิกเนาะค่ะเนาะตัดต้นไม้อันแต่ว่าบ่ได้พรวนดินเด้อค่ะต้นไม้เอยอันเอยก็ตัดตกแต่งอันตามอันโมเดลพันเนาะค่ะเนาะที่เอยตัดไว้หลายปีใช่ค่ะเมื่อวานเอยก็ทำความสะอาดค่ะตัดแต่งต้นไม้ก็ไปสองต้นก็เรียบร้อยก็ทำความสะอาดพันแต่มื้อนี้เรานึกว่าอันแดดสิจ้าๆตอนเช้าๆเพราะมาเป็นอันอากาศขมุกขมัวเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นแต่แต่ว่าเพิ่นสิเอ้ยว่าเพิ่นสิมาอยู่ดอกค่ะตอนบ่ายๆเพิ่นสิมีแดดจ้าอยู่เพราะว่าอันอุณหภูมิก็ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า องศาเนาะค่ะเนาะอันนี้อย่างเช้าก็ต้องให้โอกาสเพิ่นถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็มาแป๊บนึงค่ะถ้าแดดออกก็เป็นเป็นเปลี่ยนอันบรรยากาศเลยเด้อค่ะทางเฮือนเอ้ยถ้าแดดออกก็อากาศสิเป็นสดใสสดชื่นไปเลยในตัวอ่ะ เบิ่งพามากินกาแฟจักเว้าจักฝอยแต่จักมาอัน ปักดอกไม้เออเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะเพิ่นอันร่วงหล่นก็บ่เป็นแต่ดอกเพิ่นร่วงเพิ่นหล่นว่างั้นเถอะ ผมเฮาลื่นน่ะนะผมมันลื่นๆอ่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นแบบอันสบายๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอ้ยก็เว้าอัน ฝอยให้ฟังโม้ให้ฟังเนาะค่ะตามสไตล์เอ้ย เว้าม่วนๆฟังกันบ่ต้องถือกันนะคะถือแล้วมันหนัก ปล่อยวางไปเลยค่ะถ้าอัน เข้ามาทักเอ้ยเอ้ยก็ขอบคุณเนาะค่ะถ้าว่าเอ้ยมาเอ้ยจักลาวเว้าแต่เลิกก็ บ่ว่ากันค่ะ นานาจิตตังค่ะอันโลกส่วนตัวเนาะค่ะเนาะเฮาก็ทำในสิ่งที่เฮาชอบ แล้วเฮาก็บ่ได้เพ้อเดือดร้อนว่าซั่นเถอะปะ ก็ถ้าชอบก็เบิ่งกันถ้าบ่ชอบก็เลื่อนไปแล้วก็เบิ่งกันเทื่อหน้าเนาะค่ะเนาะโอ้พี่แดดนั้นเริ่มมาแล้วค่ะยังบ่จ้าแต่ว่าเริ่มเริ่มสว่างแล้วอ่ะเอ้ยก็สิมีแต่คำว่าขอบคุณแล้วก็เพื่อนๆมีความสุขกับวันใหม่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ